สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุขคนเด้อนี่ เบิ่งพี่น้องขอให้เบิ่งเขา เขาหลังบ้านยายแก้วจูงมาใกล้ๆก่อน เนี่ย งามบ่พี่น้องดูหมอกหมอกมันขึ้นพี่น้องเบิ่ง หมอกมันขึ้นหลังบ้านแม่ งามบ่พี่น้องว่าโอ้ย ว่าเอ้ย หมอกมันขึ้นเนาะพี่น้องเห็นบ่ นะท้องฟ้า ว่า ท้องฟ้าไป เพิ่น เห็นบ่พี่น้องท้องฟ้า งามโพดงามโพดพาอลาการ งานเวอร์วังอลังการงามงามแท้ๆงามแท้ล่ะดู ดูหมอกพี่น้องหมอกมันออก หมอกมันขึ้น ทางหลัง ป่ากล้วย นะ สวยงามเนาะพี่น้องเนาะว่า โอ้ย เบิ่งเด้อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมือโอ้ยโอ้ย <laughs> ข่อยจับกล้องถ่ายมันก็เป็นอีสั่นอีเอ้ย สั่นนะพี่น้อง มือข่อยก็เดี่ยวไปบ่ได้เว้ย ซูมมา พวก เห็นบ่ ดูเบิ่งเขา เบิ่งท้องฟ้า งามบ่พี่น้อง ว่า แสงตะเวนจ้า น้องยืนกันน้ำตา หลบเงา <laughs> ฮ้องเพลงเพิ่นเสียเบิด ว่า เห็นบ่พี่น้องเบ้ยงามเนาะว่างามงามงาม อันนี้ก็เป็นพื้น น้ำเนี่ยน้ำค้าง น้ำค้างลง น้ำค้างลงน้ำค้างลงต้นมะลุม ต้นชะอม อันนู้นต้นมะลุม ยอดงามงามก็ไปเก็บยอด ไปเก็บไอ้ยอดมะลุมมา จิ้มแจ่วดีบ่ ย่านขี้แตกพี่น้องฝนลงเสีย มันจะขี้เหี้ยขี้ลาดเด้ งามเนาะพี่น้องเนาะงามแท้ๆงามเอาว่าเอาเรือ กี่นาทีแล้ว ได้สองนาที เงยดูสิ เดี๋ยวเอาหนึ่งสองสามเอา
ร้อน
เออเอา เลยสามนาทียังไม่ถึงห้านาที
ไหนแม่มานี่ก่อนนี้จะถ่ายรูป
เอายังไม่ถึงห้านาที
มันกดถ่ายได้
ท่านผู้ใดชอบคลิปสั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเก้วตาพากิน Channel ในเด้อจ้ะที่จะเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อจ้ะ เนี่ย
ถ้าเขาชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเก้วตาพากิน Channel ในคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ห้องอีกแล้ว ห้องอีกแล้ว อืม ห้องอีกแล้วห้องอีกแล้วพี่น้องมันหิวข้าว กินแต่เช้าเลยเด้ เฮียกีตากินแต่เช้าเลยห้านี่ อืมตัวนึงอ่ะตกกระปก เออ เนี่ย ที่แรกให้มันอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านแต่มันบ่ออกมา มันอยู่ในบ้านมันเหี่ยวมันขี่ในบ้านมันบ่ออกมันลงมันไม่ลงไปเคี่ยวไปขี้ไปเยี่ยวข้างล่างก็เลยปล่อยมัน พี่น้องมึง นั่นอันนู้นปังปัง ถ่าก้อนถ่าก้อนเข่า ถ่าก้อนจังกิน หูบอ ฮะเชิก บักโชค โชค บักโชค อากาศพี่น้อง อยู่นั่นแหละในกระเป๋ากระตัง อากาศครึ้ม อากาศครึ้มพี่น้อง มันบักเหี่ยว สวยงามเลยพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่ได้เว้าหยังเยอะเลย คลิปสั้นๆบ่ได้เว้าหยังเยอะเลย ท่านใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เป็นช่องเก้วตาพากิน Channel หน่อยเด้อ ที่จะเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อจ้า เนี่ยถ่ายแบบมันมึนโชค โชค บักโชค ปิดคลิปให้แน่ บักโชค บ่หันมามองกูเลย ไม่ใช่ปิดคลิปให้กูเนี่ย โชค อ้าวปิดคลิป แจน